วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นายติยาริมาตูเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นางเซซิลมาตูภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าด้วย การนี้นายธานีทองภักดีปลัดกระทรวงการต่างประเทศและคณะร่วมเฝ้าด้วย วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิสวนหลวงรเก้าครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีผู้เข้าร่วมการประชุมปลายทางที่ห้องประชุมอาคารชายชลสวนหลวงรเก้า ที่ประชุมได้สรุปผลการดำเนินงานของมูลนิธิตลอดปีที่ผ่านมาในกิจการต่างๆอาทิ ความคืบหน้าการสร้างสวนสมุนไพรส่วนต่อขยาย ปรับปรุงศาลาพักผ่อน ซ่อมถนนและทำเขื่อนรอบตระพังแก้ว สร้างเรือนเฟิร์นและกล้วยไม้ใหม่ ติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในสวน สวนหลวงรเก้าเป็นสวนสาธารณะและสวนพฤกษศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร พื้นที่ประมาณ ห้าร้อย ไร่ จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันมีมูลนิธิศูนย์หลวงรเก้าและกรุงเทพมหานครร่วมกันดูแล เพื่อเป็นสถานที่ส่งเสริมวิชาการด้านพฤกษศาสตร์ เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้เพื่อการศึกษา และเป็นที่พักผ่อนออกกำลังกายของประชาชนทั่วไป ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในหลายพื้นที่ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปประชุมและติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ณ วัดสัมปะซิว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี และร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองพัน ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบเหตุอุทกภัยและผู้ได้รับผลกระทบ มีผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอแปดอำเภอเป็นตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยและพระสงฆ์ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ได้รับผลกระทบ อิทธิพลร่องมรสุมและอิทธิพลพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่และคมปาซุทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ ประกอบกับประตูระบายน้ำพลเทพประตูระบายน้ำโพพระยาและประตูระบายน้ำสองพี่น้องได้เพิ่มปริมาณการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำท่าจีน รวมทั้งเขื่อนกระเสียวได้ระบายน้ำจากเขื่อนลงสู่ลำห้วยกระเสียวส่งผลกระทบทำให้น้ำท่วมขังในพื้นที่ริมแม่น้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำ สิบ อำเภอ หนึ่งร้อยสิบ ตำบล เก้าร้อยแปดสิบสาม หมู่บ้านเดือดร้อนกว่า ห้าหมื่นหกพัน ครัวเรือนรวม แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบห้า คน ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่รับทราบ จากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ต้องอพยพมาพักอาศัยที่เต็นท์พักพิงเป็นการชั่วคราวตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจราษฎรซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีณที่ว่าการอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี มีนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอบ่อพลอยในอำเภอเลาขวัญในอำเภอหนองปรือตัวแทนประชาชนรับมอบสิ่งของสิ่งของพระราชทาน โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีส่งผลกระทบมากในสามอำเภอได้แก่อำเภอเลาขวัญอำเภอบ่อพลอยและอำเภอหนองปรือ บ้านเรือนพืชผลทางการเกษตรเส้นทางคมนาคมได้รับความเสียหายหน่วยงานมูลนิธิที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและจะช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบของทางราชการต่อไป จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปมอบสิ่งของให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการในพื้นที่อำเภอเลาขวัญและอำเภอหนองปรือ ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมที่พักอาศัยรวมถึงสิ่งของภายในบ้านได้รับความเสียหายนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงห่วงใยประสบนิกรที่ได้รับความกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชรยานเวทีศรีภาวนาธุราธรยติคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีณวัดป่าสมบูรณ์ธรรมอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือพระครูปลัดหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่ง พระราชวชรยานเวทีหรือหลวงพ่อสมบูรณ์กัตตสีโลเกิดเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามที่จังหวัดขอนแก่น เมื่ออายุสามสิบสองปีได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วัดศรีจันทร์จังหวัดขอนแก่น และเดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่ฟั่นอาจารโรจากนั้นได้อยู่อบรมทำข้อวัดปฏิบัติศึกษาธรรมกับหลวงปู่ฟั่นสลับกับการออกวิเวกกรรมฐานธุดงค์ร่วมกับครูบาอาจารย์อีกหลายรูป จนกระทั่งหลวงปู่ฟั่นถึงแก่มรณภาพจากนั้นจึงออกธุดงค์ตามป่าเขาทั้งทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ตอนออกธุดงค์มาถึงบ้านห้วยเหิน ตำบลป่าแดง อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ได้พิจารณาเห็นว่าสถานที่แห่งนี้สมควรตั้งวัด จึงรวบรวมคณะศิษยานุศิษย์สร้างเป็นวัดขึ้น ชื่อวัดป่าสมบูรณ์ธรรม เพื่อเป็นที่ประพฤติปฏิบัติและอบรมพระภิกษุสามเณร ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาที่มีจิตสนใจในธรรม มาจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อสมบูรณ์เป็นพระเถระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย และจริงจังต่อการประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะชราภาพลงแต่ยังคงบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่ขาด เป็นแบบอย่างที่ดีแก่พุทธศาสนิกชน ด้วยจังหวัดสุพรรณบุรีเกิดเหตุน้ำท่วมในหลายพื้นที่ จึงมีประกาศให้พื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินอุทกภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อน ในวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ลงพื้นที่ไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี สามแห่ง ประกอบอาหารปรุงสุกแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จำนวน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กล่อง ดำเนินการวันนี้เป็นวันแรก ประกอบด้วยโรงครัวพระราชทานที่กองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยวัดคลองขุด อำเภอบางปลาม้า โรงครัวพระราชทานที่กองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยวัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง และที่โรงครัวพระราชทานกองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเทศบาลตำบลท่ารหัส อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ในวันเดียวกันนี้ที่โรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยจำนวน แปดพัน กล่อง ดำเนินการเป็นวันสุดท้าย ทั้งนี้มูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า Sirivannavari นารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นายติยารีมาตูเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นางเซซิลมาตูภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าด้วย การนี้นายธานีทองภักดีปลัดกระทรวงการต่างประเทศและคณะร่วมเฝ้าด้วย